การเดินจงกรมนะคะจะต้องมีสติ ทุกอิริยาบถที่เราจะเคลื่อนไหวกาย เคลื่อนไหวจิตด้วยนะคะ ขณะนี้กำลังยืนนะคะ สติจะต้องรู้ว่าพื้นนี่เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็ง ขณะนี้แม่กำลังยืนพื้นนี่แข็งแล้วเย็นจะต้องบริกรรมในใจว่าแข็งเย็นหนึ่งคำต่อจากนี้สติจะมารู้ที่มือซ้ายนะคะ ว่ายกหนอมาหนอวางหนอ องค์บริกรรมนั้นมีทำนองนะคะ ยก หนอ มา หนอ วาง หนอ ศูนย์กลางกายนะคะ ยก หนอ ต้องให้ได้ปัจจุบันองค์บริกรรมกับกิริยาให้พร้อมกัน มา หนอ วาง หนอ ได้ท่าสำรวมแล้ว ตามองพื้นห่างจากปลายเท้าประมาณ สามถึงสี่ เมตรเวลาเดินจงกรมไม่เหลียวซ้ายไม่แลขวาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นสนใจเท้าของเราที่จะก้าวเคลื่อนไปทีละขณะขณะ ขณะนี้กำลังยืนนะคะ ยืนหนอสามครั้ง ยืนหนอครั้งที่หนึ่งกำหนดรู้จากศีรษะถึงปลายเท้า ยืนหนอครั้งที่สองกำหนดรู้จากปลายเท้าขึ้นมาศีรษะ กำหนดรู้ครั้งที่สามจากศีรษะถึงปลายเท้าอนุโลมปฏิโลมเป็นอุบายผูกใจให้รู้อยู่กับกายไม่ใจแลบออกไปข้างนอก ยืน หนอ ยืน หนอ ยืน หนอ กำหนดที่ใจอยากเดินหนออีกสามครั้งนะคะ อยาก เดิน หนอ อยาก เดิน หนอ อยาก เดิน หน อ การเดินจงกรมมีเจ็ดจังหวะนะคะเจ็ดระยะนี้จะเดินระยะที่หนึ่งขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ขวา ส้นจะค่อยๆพ้นพื้นขึ้นมาทีละนิดนิดนิด จนพ้นพื้นสองนิ้วแล้วนิ่งหนึ่งวินาทีสัมปชัญญะหนึ่งวินาทีเพื่อเตรียมจะย่างให้ทันปากย่างแปลว่าก้าวนะคะ ย่าง หนอ เวลาหนอเนี่ยนะคะ ห้านิ้วจะต้องลงพื้นก่อนส้นลงที่หลังก้าวหนึ่งเลยหัวแม่เท้าประมาณสองนิ้วนะคะ ออกให้ตรงนะคะยาวเท้าไปต่อกันต้องเดินธรรมชาติ ซ้ายส้นขึ้นสองนิ้วไม่ขึ้นสูงไม่ให้คนหลังเห็นฝ่าเท้าเรา ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ สังเกตนะคะว่ามีจังหวะหยุดนิดหนึ่งหนึ่งวินาทีทุกจังหวะที่เปลี่ยน ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ก้าวสุดท้ายก็จะเป็นซ้ายหยุดหนอหรือขวาหยุดหนอนะคะนี่เป็นก้าวสุดท้าย ซ้าย หยุด หนอ ยืน หนอ ยืน หนอ ยืน หนอ สามครั้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยากกลับหนอกำหนดที่ใจค่ะเดินจงกรมนี่เดินเป็นเส้นตรงนะคะไม่ใช่เดินวงกลมนะคะจงกรมนี่เป็นภาษาบาลี อยาก กลับ หนอ อยาก กราบ หนอ อยาก กราบ หนอ เราก็จะกลับกลับหลังนะคะเราจะกลับหนอแปดครั้ง กลับทีละนิดสี่ครั้งจะให้ตรงทิศขวามือนะคะกลับหนอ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 สี่ครั้งตรงทิศนี้เพื่อจัดระเบียบกายให้เรียบร้อยแล้วก็กลับหนอห้าครั้งก็ตรงจนกระทั่งแปดครั้งก็ตรงทิศหลังโน่นนะคะ กราบ หนอ กราบ หนอ หนึ่ง เท้าซ้ายจะเป็นหลักนับหนึ่งสองสาม กราบหมุนส้นขวาไปอ้าเท้าไว้หนอ วางเรียบ กราบ หนอ สอง กราบ หนอ กราบ หนอ สาม กราบ หนอ กราบ หนอ สี่ กราบ หนอ กราบ หนอ ห้า กราบ หนอ กราบ หนอ หก กราบ หนอ กราบ หนอ เจ็ดสังเกตนะคะว่าเท้าซ้ายยกเลยตะตุ่มหนึ่งนิ้ว กราบ หนอ กราบ หนอ แปด ยืน หนอ ยืน หนอ ยืน หนอ